อืม กึกกึก
อีกทีเลยอีกที อ่ะจับอุ้มเดินอุ้มเดิน เอาเลยลูกเลยบลกนะบลกบลกนะ
อืม
เลยอีกทีนะ เลยย่อยๆบลกบลกบลก อิ่มจัง อิ่มยังลูก อิ่มไหมคะลูก อิ่มจัง อ่ะเลยดิลูกเลยที่ขาเลยที่ขาลูก เลยไหม เลยไหม เออ เลยลูก เลย เลยถึงที่เลยสักทีบลกบลกเลยเลยบลก งอกแงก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  งอกแงกงอกแงกเออ เออ ยายจับอุ้มเลยจับอุ้มเดิน อุ้มเดินเขย่าหน่อยหน่อยเบาๆเขย่าเบาๆอุ้มนั่งอุ้มเดินแบบนั่ง เขย่าเบาๆเอียงมาข้างหน้าหน่อย เดี๋ยวก็เลย อ่ะไม่หันมาหาปู่ เออไม่หันมาทางนี้มั่งเลย ไม่ดูกล้องดูกล้องดูอะไรดูอะไร เออดูกล้องหน่อย เดี๋ยวเก็บไว้ ถ่ายเป็นวิดีโอไว้ดูตอนโตไง ดูตอนโตไงลูก ถ่ายวิดีโอไว้เยอะๆไว้ดูตอนโตมานั่งดูกัน เป็นภาพประวัติศาสตร์ไง
ปวดขี้แล้ว